สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนไปรู้จักแหล่งท่องเที่ยวใหม่อีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับ จุดจุดนี้นะครับอยู่ที่อำเภอภูเรือนั่นเอง แต่ว่าจุดจุดนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะสวยแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยววันนี้แหละครับ เราไปเปิดหูเปิดตาพร้อมกันเลย เพราะว่าจุดจุดนี้โด่งก็ไม่เคยไปนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเส้นทางจะเป็นยังไงมันอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีน้องนะครับที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยพาไปนะครับเขาบอกว่าจุดเนี้ยกำลังจะถูกปรับปรุงแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดเลยนั่นเองครับ ไปครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จอยมาแนะนำงานปั้นของขวัญชิ้นเดียวในโลก ซึ่งเป็นงานปั้นตุ๊กตาหน้าคล้าย และวันนี้มีเพียงชิ้นเดียวในโลก ให้คุณได้ประทับใจทั้งผู้ให้และผู้รับนั่นเองค่ะ สามารถมอบให้ในโอกาสที่พิเศษ ไม่ว่าจะเป็นงานรับปริญญา วันครบรอบ วันแต่งงาน วันเกษียณ วันเกิด และวันพิเศษต่างๆ ของทุกคนในครอบครัวได้เลยนะคะ เพื่อเก็บเป็นความทรงจำสุดประทับใจ งานปั้นของขวัญชิ้นเดียวในโลก สามารถทักทายกับ ID Line และเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ คุณสามารถส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนได้ค่ะ และราคานั้นเริ่มต้นที่ 1,890 บาทเท่านั้น วันนี้ถูกที่สุดแล้วนั่นเองค่ะ สามารถที่จะปั้นทุกคนและสมาชิกในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมวได้ด้วยนั่นเองนะคะ เปิดรับรอออเดอร์ของทุกท่านอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับทุกครั้งที่เราจะไปที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ต้องพามาชมถนนเส้นนี้เลยท่าลี่ภูเรือหรือว่าภูเรือท่าลี่นั่นเองครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางลัดนะครับ จากอำเภอภูเรือมาที่อำเภอท่าลี่ หรือว่าตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นในกล้องนะครับโด่งกำลังขับรถจากอำเภอท่าลี่ไปที่อำเภอภูเรือนั่นเองครับ ถนนเส้นนี้นะครับถูกโหวตให้ติดอันดับ1ใน 10 ของประเทศไทยที่มีวิวสวยงามมากๆครับ ตรงนี้นะฮะโด่งเคยตั้งชื่อถนนเส้นนี้ว่าทางตรงลงเขาหรือว่าทางตรงขึ้นเขาที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะว่า ป้ายเดี๋ยวเขาจะเขียนไว้ตั้งแต่ก่อนถึงทางลงนะฮะว่าเป็นทางลงเขานะครับ มีความยาว 6 กิโลเมตร ซึ่ง โดยปกติเนี่ยทางลงเขาเราจะเห็นเป็นทางคดเคี้ยวนะครับ หรือว่าขึ้นเขาเราก็เห็นคดเคี้ยวนะครับ แต่นี่คือ เส้นทางแทบจะตรงยาวลงมาเลยนะครับ จนถึงพื้นราบเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยพอเราขึ้นมานะฮะจากด้านล่างตรงนี้เห็นไหมฮะ ขึ้นมาตรงนี้ยังตรงต่อเนื่องนะครับ นี่ความยาว 6 กิโลเมตรนะครับ ในเส้นทางโห ซ้ายมือเห็นไหมครับเพื่อนๆ น่าจะผมไม่แน่ใจว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ โหกำลังจะบอกเพื่อนๆเลยว่าในเส้นทางนี้ทุกครั้งเลย แล้วก็ในหลาย ๆ ครั้งที่ขับเข้ามาอยากให้ระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่า โด่งเห็นอุบัติเหตุในเส้นทางนี้ค่อนข้างบ่อยนะฮะแล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงมาก เมื่อสักครู่เนี่ยโหผมไม่แน่ใจเลยนะครับ ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นยังไงนะฮะแต่รุนแรงมากรถพลิกคว่ำ น่าจะหลายตลบเลยครับ เพราะว่าสภาพโดยรอบรถแล้วก็สภาพโดยรอบพื้นที่เนี่ยพังยับเยินเลยครับโอ้โห แต่เหตุน่าจะเกิดแล้วก็ผู้ประสบเหตุน่า จะไปที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นมีร่องรอยการตัดหญ้านะฮะตรงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขตนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนระวังทุกเส้นทางนะครับเนี่ยครับ เพราะว่าการลงเขาที่ยาวๆแบบนี้แล้วไม่มีโค้งนะครับ ให้รถชะลอตัวเนี่ย ถ้ารถที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ หรือว่ารถบางคันที่ใช้เบรกในการขึ้นลงเขาไม่เป็นเนี่ย ก็จะทำให้แตะเบรกอยู่ตลอดเวลาจนเบรกเนี่ยสะสมความร้อนมากนะครับ จนเบรกเกิดความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นการขับรถขึ้นและลงเขาเนี่ย ต้องใช้เบรกให้เป็นนะครับ ก็คือการเหยียบเบรกให้ปล่อยให้สุดนะครับ ให้เบรกได้มีโอกาสได้คลายความร้อนแล้วเหยียบย้ำลงไปใหม่นะครับ ถึงแม้รถจะดูกระตุกหน่อย แต่ว่ามันเป็นทางออกนะครับ แล้วก็วิธีที่ปลอดภัยที่สุดของการขับรถขึ้นและลงภูเขานะครับ จุดเริ่มต้นของการเดินทางวันนี้ของเรานะครับ เราจะออกจากถนนหมายเลข 21 นะครับ ในช่วงจาก อำเภอภูเรือนะครับ วิ่งไปที่อำเภอเมืองนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าที่นี่เลยครับ วัดป่าห้วยลาดนะครับ แยกตรงนี้นะครับ อยู่ในช่วงทางระหว่างภูเรือไปอำเภอเมืองจังหวัดเลย หรือว่าจากอำเภอเมืองจังหวัดเลยมาที่ภูเรือนะครับ แยกตรงนี้อยู่ระหว่างทางนะครับ เลี้ยวตามได้เลย แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปที่วัดป่านะครับ เราจะเข้าไปที่แหล่งชุมชนของเขา แต่ว่าโด่งก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้คือเลี้ยวเข้ามาก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะรอไกด์นำทางนะฮะ เนื่องจากว่าน้องเขาบอกว่าจะขับมอเตอร์ไซค์มารับนะครับ ในช่วงบริเวณตรงนี้ก็เลยเลี้ยวเข้ามาในเส้นทางนี้ก่อนนั่นเองนะครับ เราเจอไกด์นำทางของเราแล้วนะครับโอ้ขับ Honda CRF มาเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเส้นทางขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ต้องขออภัยจริงๆครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับเพื่อนๆในกล้องเนื่องจากว่า วันนี้เรามาตอนเย็นนะฮะวิวจะสวยช่วงเวลาเย็นนั่นเองนะครับอ๋อวัดป่าเลี้ยวขวานะครับเมื่อสักครู่เราเลี้ยวซ้ายมานะครับ ถ้าจะไปวัดป่าห้วยลาดก็คือขวามือในกล้องเมื่อสักครู่นะครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้ามาที่เขตชุมชนเขานะครับ มาดูกันซิว่าจุดนี้จะเป็นยังไงนะครับเนื่องจากว่า ถ้าค้นหาใน GPS น่าจะยังไม่ขึ้นนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นเพราะว่า หรือว่าถ้าขึ้นเนี่ย นักท่องเที่ยวยังมาไม่เยอะเนี่ยเขาจะพาไปทางมั่วๆนะครับเพราะว่า GPS ยังไม่ถูกบันทึก record ของการเดินทางบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่โชว์เส้นทางที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้ก็เลยต้องอาศัย น้องก่อนะครับ ไกด์ที่จะพาเราเที่ยวในวันนี้กันนะครับ อ๋อถนนแคบไปหน่อยนะครับไม่เป็นไร ถนนจะแคบแค่ไหนนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราใจกว้างนะครับแล้วก็แบ่งปันเอื้ออาทรกันนะครับขยับให้กันนะครับผมว่า ไปที่ไหนก็ได้ครับ <laughs> ลดอารมณ์ ลงมาหน่อยนะครับแล้วก็แบ่งปันกันเนี่ยโอ้การเที่ยวที่ไหนก็มีความสุขครับ นี่ มาดูเส้นทางเฮ้ยเขาเริ่มมีป้ายนะครับเมื่อสักครู่แต่เราอ่านไม่ทันแต่น่าจะเป็นป้ายนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรด้วยนะ <laughs> เรื่องของเรื่องแต่ถนนก็ยังแคบครับ อ๋อนี่ไงไล่ภูชมดาวภูคั่งนะฮะ โอเค เห็นป้ายเล็กๆนะฮะ ภูคั่งคอควายแม่อากาศงองูไม่เอก คั่งขังไม่เอกคั่งน่าจะใช่นะ <laughs> ไม่แน่ใจถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับ โอเคขับมาถึงโรงเรียนบ้านห้วยลาดนะครับเราก็เลี้ยวขวาเลย ฮึบ ว่าเราจะดูทางกันยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่า เราอยากให้ มีข้อมูลของการเดินทางนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาที่นี่เนี่ยแต่บอกเลยนะครับว่าถ้ามาจังหวัดเลยแล้วได้มาที่นี่นะฮะก็ถือว่าที่นี่ยังสดใหม่มากนะครับ ที่นี่ยังสดใหม่มากๆโอ้ อ๋อจะเป็นภูคลั่งกาแฟแฟนฉันอันนี้ก็จะเขียนอีกแบบนะฮะ คือเขามีการเขียนหลายแบบ บางทีเนี่ยการออกเสียงอาจจะมีผิดถูกบ้างเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยเขาจะเขียนเป็นคำที่ตามความเข้าใจนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยภาษาถิ่นนะฮะเขียนอีกแบบนึงแต่ออกเสียงอีกแบบนึงก็มีนะครับเพราะว่าการเดินทางในหลายๆจังหวัดผมจะเห็นว่า บางทีเขาเขียนแบบนี้นะครับแต่ว่าคนพื้นถิ่นเขาก็จะออกเสียงอีกแบบนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผิดถูกก็ถือว่าเป็นคำที่ใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับโหขึ้นมาตรงนี้นะครับภูเขาค่อนข้างสูงเลยฮะ วิวเริ่มสวยแล้ว โอ้ เข้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับผมว่าเพราะว่าน่า จะกำลังสดเลยครับแล้วก็ฤดูหนาวแบบนี้นะฮะการได้ขึ้นมาเที่ยวจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องของอากาศนะฮะ ก็จะมีเสน่ห์อีกแบบแล้วก็เราจะได้ถ่ายภาพนะครับกับจุดเช็คอินที่เพื่อนๆต้องถาม เฮ้ยที่นี่ที่ไหนไปที่ไหนมาอะไรเงี้ยครับ โอ้โหขึ้นต่อเนื่องนะฮะ ตอนนี้นะครับเวลา 17:25 น.นะที่โชว์ในรถเนี่ย อุณหภูมิด้านนอกนะฮะ21 องศา โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ค่ำนะฮะคืออุณหภูมิเขาลดลงเร็วมากเลยครับผมว่าคืนนี้น่าจะมีต่ำกว่า20นะฮะ วันนี้ต้องมีต่ำกว่า20ถ้าตอนที่มีแสงแบบนี้แล้ว อุณหภูมิลดลงเร็วขนาดนี้นะครับ โอ้อุณหภูมิลดลงอีกแล้วนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องมืดมืดมากหรือเปล่านะครับเพื่อนๆถ้ามืดมากต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าถ้าเรามาช่วงกลางวันเนี่ยเราก็จะไม่เห็นวิวที่สวยงามจริงๆนะครับเนื่องจากว่าแสงเขาจะไม่ได้สวยมาก โหตะกี้เห็นมันมีจุดกางเต็นท์เลยครับ ขวามือในภาพนะฮะโอ้ ไปต่อเนื่องครับ โหแต่ว่าเขาลูกนี้สูงนะครับเนี่ย โอ้ยังขึ้นต่อเนื่องถนนเป็นคอนกรีตนะฮะแล้วก็ผิวถนนก็โอเคแต่ว่า ถนนเขาแคบไปหน่อยนะฮะเวลาขับเข้ามาถ้าเป็นช่วงวันหยุดหรือว่าช่วง ฤดูท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะมีนักท่องเที่ยวเยอะก็จะอันตรายหน่อยนะครับเพราะว่าการหลบกันเนี่ยบางช่วงอย่างซ้ายมือนะครับคือไหลถนนเขาไม่มีนะครับแล้วก็ร่องน้ำด้านข้างค่อนข้างลึกเลย ถ้าหลบไปแล้วพลาดตกลงไปเนี่ยมันก็เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นบางทีต้องมีการขยับ เพื่อจะสลับกันนะฮะ หาจุดที่กว้างที่สุดของถนนแล้วก็เพื่อจะขับ เขาเรียกว่าอะไรนะขับสวนกันได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถเก๋งขนาด ไม่ใหญ่มากเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะพอสวนกันได้แต่ถ้าเป็นกระบะกับกระบะนี่น่าจะต้องหลบกันพอสมควรอ้าวโอ้โห ซ้ายมือนี้ก็ขึ้นได้นะครับไม่รู้ว่าไปไล่ใครเนี่ยแต่ว่าไกด์เราตรงไปนะตามทางเลยฮะโอ้ วิวสวยครับวิวสวยเลย โอ้ซ้ายมือนี่ก็ไม่แน่ใจไล่ใครนะว้าวโอ้แต่ว่าเสียดายมากเลยคือตอนนี้ภาพค่อนข้างมืดนะฮะเดี๋ยวลองขอแตะปรับโอเค ขอปรับแสงนิดนึงนะครับโอเคครับ ขอโทษนะครับที่ภาพ อาจจะสั่นไหวหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ โอ้ ต่อเนื่องเลยครับ แต่ณเวลานี้เนี่ยครับรถเก๋งมาได้นะฮะรถเล็กรถใหญ่มาได้ โอ้ ไม่เคยขึ้นมาจริงๆครับบนนี้นี่คือ โอ้วิวสวยมากมองไปที่หลังรถวิวสวยมากครับอยากรู้เลยว่าจุดชมวิวจริงๆเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะฮะโอ้โห จริงๆอะโด่งอยากให้มีการขึ้นมานะฮะแล้วก็มาทำจุดกางเต็นท์บนนี้โด่งมั่นใจว่า ยังไงก็มีนักท่องเที่ยวครับ ด้วยอากาศของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยเนี่ยเขาแทบจะเย็นสบายทั้งปีอยู่แล้วนะฮะในช่วงเวลากลางคืนนะครับช่วงหน้าร้อนเนี่ยกลางคืนเขาก็เย็นสบายนะฮะ โอ้โห สวยมากครับ ยังขึ้นไปต่อเนื่องนะฮะ <laughs> โอ้ดีจังเลยฮะ โอ้มืดมากเลยในกล้องนะฮะเดี๋ยวผมขอปรับแสงให้เพื่อนๆได้เห็นชัดชัดๆนิดนึงนะ เราล็อกแสงไว้ก่อนนะฮะ น่าจะพอได้ นี่ครับมีป้ายนะฮะ บีบแตรก่อนขึ้นโค้งอันตรายโอเคแสดงว่าถ้ารถสวนจะมองไม่เห็นเนี่ยครับถนนแคบนะฮะ อ๋อมีป้ายนะฮะ โอ้โค้งอันตราย โอ้ตรงนี้ชันจริงครับชันเลยฮะ ว้าวเหมือนถนนลอยฟ้าเลยครับขึ้นมาที่ยอดดอยแล้วนะตอนนี้ โอ้สูงมากจริงครับ สูงมากเลยฮะ เฮ้ยโหตรงนี้มีลานกางเต็นท์นะครับเนี่ยสุดยอด นี่ครับถึงแล้ว โอ้โหวิสาหกิจชุมชนกาแฟห้วยลาด ตรงนี้สวยมากครับกางเต็นท์ได้ด้วย โอ้โห โอ้โหมีคนมาทำลานกางเต็นท์ไว้หลายที่เลยนะครับเนี่ย ว้าว ไม่รู้มาก่อนนะครับนี่เขาพัฒนารอแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะฮะไม่แน่ใจว่าไกด์เราจะไปจุดไหนนะแต่จุดนี้สวยครับจุดนี้ขวามือเนี่ยจุดนี้สวยผมไม่แน่ใจนะฮะ แล้วมีห้องน้ำบริการอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวนะ โอเคตรงนี้นะฮะน่าจะเป็นเส้นทางมาเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะไปที่จุดไหนนะฮะถ้าจุดไหนสวยๆผมจะเริ่มเก็บภาพมาให้ชมนะแต่เส้นทางก็สวยแล้วนะดูวิวดูแสงตอนนี้นี่ โอ้โหสวยจริงๆครับบอกเลยว่าห้ามพลาดฮะ เดี๋ยววันนี้ไปดูนะฮะว่าวิวจะสวยขนาดไหนนะครับ จะบอกว่าที่นี่ลมเย็นแล้วก็อากาศโคตรหนาวเลยครับ ปกติเนี่ยที่ก่อน ที่เราจะขึ้นมาตรงนี้นะครับพื้นราบแบบอุณหภูมิก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ประมาณ 1-2 องศาแต่บนเนี้ยคือทั้งอุณหภูมิที่เย็นนะครับ แล้วก็โอ้โห ลมที่พัดนี่แบบเย็นจะเยือกเลยครับเพื่อนๆ
ขอบคุณโฮค่าแคมเปอร์ทักกับทุกการเดินทางค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ